แล้วโทรศัพท์ผมหาย
เอ็งแบวไว้ไหน เอ็งแบวไว้ไหน
ก็พี่ถืออยู่ตะเกีย
ไม่มี โอ้ มีแต่ของพี่เนี่ย
เอา แล้วพี่เอาไว้ไหน
จะไปรู้นี่ โอ้มากล่าวหากันอีกแล้ว
เร่งว่ะ
โอ้
แม่งเล่นโทรศัพท์คนอื่นแล้วแม่งก็เอาไปไว้ไหน
ใครเอา ใครเอา
แล้วผมจะไปรู้ไหม
ใครเอา พี่เคยได้จับโทรศัพท์เองไหม
ผมก็ไม่รู
โอ้
โทรศัพท์ผมหายเนาะ
้ เครื่องไหนโต
เอาก็เครื่องใหม่ผมเลย
จะไปรู้นี่
เอาก็เห็นพี่เล่นอยู่ตะกี้น่ะ
เอา อีกแล้ว ปัญหา
วู้เซ็งว่ะ
อู้
พี่นิดอื่นเอาโทรศัพท์ผมไปแล้ว ลังโทรศัพท์ผมหายเหรอ
เจอยัง
เคยเจอนี่ทีนี้
เองดูในกระเป๋าเองดีๆดิดูในกระเป๋าเองดีๆ
บอกผมไม่มี
ดู อันนี้โทรศัพท์พี่เอาเองพี่ไม่เคยได้จับโทรศัพท์เองเลยเอา
เนี่ย ไม่มีเลย แล้วพี่เอาโทรศัพท์ผมไปผมจะรู้ไหม
ดูในกระเป๋าเองดิดูดิดูดิ ดูดิ ดูดิ
เนี่ยไม่มีอ่ะ
อีกข้างหนึ่งดิอีกข้างหนึ่งดิเดี๋ยวแบบ กล่าวหากันอีกแล้ว
อ๋อ
โอ้
ไอ้พวกสารเลว
โห มาหลอกด่ากันอีกแล้วเอา ดูอ่ะ
เออ ผมขอโทษพี่ ขอโทษ
โอ้
เออบางทีเนาะ
โหหนอ
เฮ้ยช้างมันเยอะ
ฮะ
เราเลยไม่ค่อยไป
เหรอ
เออเข้าบกแล้วก็
เออขอโทษ
โอ้พี่น้อง
ขอโทษ
ช้างป่ามาแล้ว
กล่าวหากันอีกแล้วดู น้อง FC
ขอโทษพี่ ว่าบางทีเนาะเอ้าเออว่าผมพี่ก็ให้ผมหมดแล้วเนาะ ลืม
ยับเบอร์แบบนี้เหรอ ฮะ โอ้
โอ้ตัวนี้โอ้โหทำเลได้เลยเนาะ สวยมีต้นไม้
แซ ม
ลืมว่ะเฮ้ยเอาอยู่ในกระเป๋าพี่เอาให้ผมตอนไหนวะ
เฮ้ยไอ้ใส่เกียร์อะไรวะ
ฮะ
ให้ไปแล้ว
ใส่เกียร์หนึ่งมันหลุด
แล้วพี่เอาโทรศัพท์ผมไปทำไม
เอ็งวางอยู่เนาะก็กลัวลืม
เดี๋ยวขับฟูดีกว่ามันอันตรายว่ะ
เหรอ
กลัวเอ็งจะลืมพี่ก็เลยหยิบไปให้เอ็ง
เอาเออผมไม่รู้ขอโทษโทษได้ไหมล่ะ
เกียร์สองนะ
ได้ ให้อภัยอยู่ทางนั้น
ให้มันตื้อๆเลยเบรกเอาหั
ดูอะ
วยิงอะ หัว
อืม เออผมขอโทษงั้นอ่ะ
ยิง หัวโคตรสูงอะ
กล่าวหากันอีกแล้ว
อืม
พี่ไม่เคยมีนิสัยแบบนั้นหรอกเฮ้ย
อุ้ยทำไมเกียร์หลุดวะ ไอ้ฮิงเกียร์หลุดเหรอ
เฮ้ย มันตึงไง
เกียร์หนึ่งวะ
เมื่อกี้เกียร์สองเหรอ
อย่าเหยียบคาดลงเขาด้วยนะ
ฮะ เมื่อกี้เกียร์อะไร
เอาไม่เข้าเกียร์โฟหลุด
เออว่ะเดี๋ยว
อย่าเหยียบคาดลงเขาอ่ะ
ใส่เกียร์นี่แหละ
เออ
ใส่เกียร์สองเกียร์สอง
ไม่ได้เหยียบคลัตช์ลงเขาเกียร์โฟหลุดโฟ เว้ยมันเร็วเกิน
ไปเลยไปเลยมันตื้ออยู่
อ้าว ไอ้หิง ลงเขา <laughs> รอดไหมนี่ ฮะ
สี่ชีวิตเลย
อุ้ยอุ้ยยิงเบาเบา
เฮ้ยอ้วน
ไอ้เลย
ไอ้บะไร
ไม่ใส่โฟเร็วไงเนี่ย
มีโฟเร็วด้วยเหรอ
โฟกระต่ายเนี่ย
มีโฟกระต่ายด้วยเว้ย
โฟวินกระต่ายเนี่ยดูอ่ะ
โดนกล่าวหาก็ได้พี่น้อง
ดูอ่ะดูอ่ะดูลงมาอ่ะ
เอ็งใส่เกียร์สี่เปล่าวะ
ไหน แค่เกียร์สี่
เกียร์สองอะไรจะไวขนาดนี้วะอุ้น่ากลัวเมื่อกี้
เนี่ย นี่หนึ่งสองเนี่ย
เออไป
ดูเด้อ ดูเด้อ
เกียร์สองชอบหลุดใช่ไหม
เกียร์สองหลุดแล้วเมื่อกี้เอาเกียร์ four หลุดเมื่อกี้
เหรอ
four wheel หลุดเมื่อกี้
โอ้
เนี่ย
โหไอ้ยิงเบา
four wheel หลุดไม่ใช่ใส่น้ำมันเฟืองขับ four ยัง
ใส่แล้ว
อ๋อ
วัวตอนลงไม่เท่าไหร่นะตอนขึ้นนะ แม่งโคตรยองเลย ไปลงมาอย่างปลอดภัยฮะ
เฟืองหอม
เฮ้ยเจ็บใจดิ
เราไปช่วงบกไว้ดิ
ๆอะไร
เจ็บใจ
เออขอโทษเนาะบางที
เฮ้ยซักอะไรวิ่งเนี่ย
เขาวิ่งดิแต่มันต้องไปแล้วมันเจอช้าง
พินิจติดวะ
ที่ไหน
ช้าง
ที่ไหนหรอ
ไอ้ช่วงบก
บอก
ช่วงบกกลับนั่นนะขาตารุ่งที่มีคนไปเพราะช้างมันมา
หาตะดุง
ใช่ไหม
เพราะช่วงหน้าฝนน่ะมันจะมาทั้ง
เมื่อคืนนี้เห็นรถวิบากวิ่งทั้งคืนเลยเด็
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้
ผมโดนกล่าวหาผมโดนกล่าวหา
ลากันแต่เพียงเท่านี้
ขอโทษพี่ ผมไม่รู้อ่ะ บางทีเนาะ
โอ้
มันลืม
ขี้ลืมด้วยนี่
เออ
อีกจะพักก็ลืมเมียลืม
แต่เมียไม่ลืมแล้วเมีย
ใช่ไหม
เออ
โอ้ดูออเดอร์
เชื่อ
FC เด้อ เชื่อไหม FC ดูแค่ท่อนแรกแหละ ดูไม่จบหรอก เอ็งเชื่อพี่ไหมดราม่าอีกแล้วดราม่าเต็มอ่ะ พอดูเด้อกินมาม่าท้องอืดอ่ะ
ใช่ไหม
จริงงานนะ สุดจัดเลยว่ะ
ไปลาไปก่อน
บายบาย
สวัสดีครับ